ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะออกแล้วค่ะสำหรับงวดปลายปีนี้นะคะส่งท้ายปีแบบฉ่ำๆกันไปเลยจริงส่วนตัวมุกรู้สึกว่าเลขคู่เนี้ยเลขท้ายสองคู่นี้ของรางวัลที่หนึ่งนะคะวนเวียนกลับกันไปกลับกันมาหลายรอบแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเซนส์ดีเซนส์แรงๆมุกว่ามีถูกรางวัลเยอะอะและเลขรางวัลที่หนึ่งนะคะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดมีผู้ที่ถูกรางวัลกับลอตเตอรี่พลัสนะคะทั้งหมดสองคนค่ะมูลค่าสามสิบหกล้านคนแรกนะคะคุณสุชินทองตันค่ะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะคนนี้ห้าใบสามสิบล้านค่ะแต่จะบอกว่าคนนี้คือแบบเดี๋ยวเล่าท่านที่สองนะคะคุณประคองสินโชสูงเนินค่ะคนนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะถูกหนึ่งใบหกล้านบาทค่ะแล้วถ้ามันจะต้องเดี๋ยวเล่าด้วยอะความปังบุญภาวาสนาส่งช่องทางมัน match นึกออกมาซื้อกับที่นี่แล้วมันเฮงมันปังนะคะคือคุณสุชินนะคะถูกรางวัลกับลอตเตอรี่พลัสสองงวดติดเลยค่ะ
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักกันได้ไหม
อย่างแรกบางคนบอกว่าโอ๊ยอยากถูกรางวัลบ้างกดซื้อยังลอตเตอรี่พลัสนะคะที่เดียวเท่านั้นนะคะลอตเตอรี่พลัสค่ะสีแดงแบบนี้กับ ซี อี โอ Not นะคะสีอื่นชื่ออื่นไม่เกี่ยวนะคะสำหรับบางคนนะคะบอกเฮ้ยจริงหรือเปล่าคนที่มันถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรซ้ำซ้อนโชคดีอะไรเรียบไปเรื่อยเปื่อยขนาดนั้นเดี๋ยวให้ ซี อี โอ เขามาพูดเองเลย
คนที่ถูกที่อยู่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยคือคุณสุชินที่ถูกงวดที่แล้วกับเราสามสิบหกล้านงวดที่แล้วถูกหกใบงวดนี้กลับมาถูกอีกห้าใบสามสิบล้านรวมสองงวดแกถูกไปหกสิบหกล้านแล้วเดี๋ยวแกจะขึ้นมารับเงินกับเราที่ออฟฟิศนี่เพราะครั้งที่แล้วแกมาหาผมเนี่ยแกแวะไหว้พระพรหมข้างล่างแล้วก็มาไหว้พระพิฆเนศบนออฟฟิศนะฮะเดี๋ยวได้ดูกันว่าแกจะดีใจขนาดไหน